เอาละครับผมเราจะเริ่มต้นการแข่งขันนะครับ โดยรุ่นแรกอายุ 7-13 ปี หรือว่ารุ่น Kid Gang นะครับ คนแรกครับ น้องมิวสิกอายุ 8 ขวบขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เรนั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหงุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสเธอคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมน่ะโดนมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป
ฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณครับผม
ผมน่ะโดนมาบ่อย